ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม วันนี้มาทำอยู่ที่ อำเภอแก่งคอยครับผม จังหวัด สระบุรีครับ 6H-H-1 ครับผม อีซู 195 ครับ นี่ครับ ก็นี่ก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับวัยรุ่นกำลังวัยรุ่นสร้างตัวครับผม นี่ครับ ขอข้างหลังหน่อยเพราะว่า โอเคครับนี่ครับ สวนสุวรรณันท์ครับผมไม้ล้อมเนี่ยสนใจไม้พันธุ์ไหนเรียก ได้ครับโทรได้ครับติดต่อได้ครับผม นี่ครับผม ก็ขอขอบพระคุณครับผม เป็นตัวนี้เป็น เทอร์โบวันโวครับ 6H-H1 ครับผม อีซูซูครับติดเทอร์โบชุดใหญ่มหาอ่วยจัดให้ครับผม เป็นเทอร์โบวันโว นี่ครับชุดใหญ่ของมหาอ่วยครับผม ก็สเต็ปสวยๆครับ ครับชุดใหญ่ครับ ก็มีเดินท่อให้เรียบร้อยครับผม จัดตามคำขอครับ ต้อมต้อม ต้อม ต้อมต้อม เร่งแน่เร่งแน่นะขอฟังเสียงหน่อย นี่ครับ นี่ครับเสียงมาแล้วครับผม เสียงดังฟังชัดครับผมสำหรับวันโวครับ นี่เป็น เดี๋ยวมาดูฝั่งท่ออัดกันครับผม โอเค ครับชุดใหญ่ครับ มหาอ่วยจัดให้ครับผม ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ท่านเลือกใช้บริการของมหาอ่วยครับ ขอขอบพระคุณด้วยใจจริงครับ อันนี้เราก็ผมก็มาทำอยู่ที่ จังหวัดสระบุรีครับผมอำเภอแก่งคอยครับ ตำบลชะอมครับผม นี่ครับเสี่ยใหญ่ใจดีเรียกใช้บริการของมหาอ่วยครับขอขอบคุณด้วยใจจริงครับผม สวัสดีครับ